สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Ferostear Channel นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำ อ่า trick เล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับเกม List of Eros นะครับ trick นี้จะเกี่ยวกับการที่เราจะเปิด อ่ากล่อง summon เนี่ย เราเปิดกล่องมา มันจะมีอาวุธด้วยใช่ไหม แล้วเดี๋ยวทีเนี้ยบางคนอาจจะไม่รู้เหมือนผม ผมก็เพิ่งรู้เมื่อคืนนั่นเอง ซึ่งมันจะมีไอเทมอย่างเงี้ยครับ ที่เป็น เอส อาร์ มันจะมีหลายแบบใช่ไหม ซึ่ง อ่า มันจะมีถ้วยเหมือนกัน แต่ว่าธาตุธาตุบนข้างบนมุมซ้ายมือเนี่ย มุมบนซ้ายมือ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรามีธาตุที่เหมือนกันนะ เราให้เรากดไปที่บูทนะครับ แล้วก็ เลือก Transact เนี่ยครับ มันจะมีให้เรากดเลือก ปุ๊บ มันจะเป็นการ boost Attack ของเรา หรือความสามารถต่างๆของไอเทมชิ้นนั้นอ่ะ เป็นอีกระดับหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ เอ่อ อันนี้ของผมมัน เป็น อ่ะ อันนี้ดีกว่า เออ ผมมี Attack สองอัน ก็คือตรงเนี้ยจะมีเลขศูนย์กับเลขหนึ่งนะครับ ซึ่งให้ Attack ไม่เท่ากัน เห็นไหมครับทุกคน ให้ Attack ไม่เท่ากันนะ ซึ่งก็คือมันได้จากไหน ได้จากการที่เนี่ย ตอนนั้นอ่ะผมมีไอเทมเนี่ย หน้ากากธาตุสีเขียว เอส อาร์ สองชิ้นนะครับ แล้วผมกด boost ไป แล้วทีนี้ผมเห็นจุด แดงๆขึ้นตรงนี้ ผมก็เลยกดเข้ามาดู แล้วมันก็มีให้กดให้ผมอัพครับ พอกดอัพไปผมก็เลยได้ Attack เพิ่มมาอีก หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น เจ็ดจุดสอง นั่นเอง ซึ่งโดยแต่เดิมแล้วถ้าเกิดเป็นของที่บวก Attack อ่ะ มันจะบวกแค่ หกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทีเนี้ยผมก็คิดว่าจริงๆอ่ะผมมีของซ้ำเยอะมากเลยนะ แต่ผมแบบบูทใช่ไหม แล้วผมก็เอาแบบมาย่อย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 อย่างเงี้ย ทำให้แบบ เราเสียหายไปกันตั้งเท่าไหร่แล้วกว่าเราจะรู้ตัว ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการทำพลังเกี่ยวกับเกมนี้นะครับ ซึ่ง ไม่น่าจะ น่าจะมีเท่านี้แหละ ซึ่ง ถ้าเราได้เป็นสักเลเวลหนึ่งนะ เราจะได้ เจ็ดจุด สองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เรามาเทียบกับ ของขั้นนี้ดู ขั้น เอส เอส อาร์ ได้เท่าไหร่ อ่า เดี๋ยวต้องหาที่เป็น Attack หาก่อน อันนี้ Hit อ้าว ออกไป ไม่ใช่ ต้องดูอันนี้มั้ง อ่า Attack สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ว้า น่าจะยังเทียบกันไม่ได้นะ น่าจะต้องซักเวลห้า เวลหก เนาะ แต่ก็คิดดูดิทุกคน เราน่าจะทำให้มันเสียหายไปตั้งเท่าไหร่แล้ว โอเค วันนี้ก็ ทริคเกี่ยวกับการอัพพลัง เอ่อผมไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไรดีอะอาวุธละกันเนาะพวกอาวุธยุทโธปกรณ์โอเค ก็ไว้เท่านี้นะ เพราะว่าบางคนอาจจะไม่สังเกตเห็นจริงๆกว่าผมจะรู้ผมก็เล่นมาหลายวันเหมือนกัน แต่ตัวนี้มันเป็นตัวใหม่ของผมพอดีมันดวงดี ได้ เอส อาร์ หลายตัวมากเลย นี่ดิหนึ่งสองสามสี่แล้วตัวนี้ได้ซ้ำด้วยนะดูดิเป็นหนึ่งดาวอ่ะ ผมก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยน ไอ ดี เล่นเลยที่เล่นมาเจ็ดวันผมเลิกเล่นเลย โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ